สวัสดีครับ ผมน้องเศกนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Back to the Future ภาค 2 เจาะเวลาหาอดีต คือเรื่องราวในภาค 2 เนี่ยมันจะต่อจากภาคแรกเลยครับ ดร.เอมเมต บราวน์ในตอนนี้เนี่ยแกก็กำลังจะพาเจนนิเฟอร์และมาร์ตี้กระโดดข้ามเวลาไปยังปี 2015 นะครับ ก็จากปี 1985 ใช่ไหมหักลบกันแล้วก็ 30 ปีพอดีเป๊ะ และพอพวกเขาทุกคนเดินทางมาถึงที่ฮิวาเล่ในปี 2015 ดร.เอมเมตเนี่ยเขาก็ได้บอกให้มาร์ตี้นั้นเปลี่ยนชุดเพื่อให้มันกลมกลืนกับคนในยุคสมัยใหม่ตรงนี้นั่นเอง ซึ่งไอ้เครื่องแต่งกายของปี 2015 ในหนังเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ล้ำมากๆครับ มีรองเท้าที่ไม่ต้องผูกเชือก มีเสื้อแจ็คเก็ตที่ยืดหยุ่นและสามารถปรับขนาดได้ตามใจชอบ คือพอผมเห็นเสื้อแจ็คเก็ตของมาร์ตี้ตัวนี้แล้วเนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงชุด spider suit ของน้องทอมอะครับที่มันสามารถปรับขนาดตามสรีระของผู้ใส่ได้ใช่ไหมและถึงแม้ว่าหนังเรื่องนี้จะถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี 1989 หนังเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถถ่ายทอดอนาคตความจริงได้ดีเอามากๆ และพอด็อกเตอร์แต่งตัวมาร์ตี้ให้เหมือนกับลูกชายของมาร์ตี้เสร็จแล้วด็อกเตอร์กับมาร์ตี้เนี่ยก็ได้ช่วยกันนำตัวของเจนนิเฟอร์ที่ถูกทำให้สลบก่อนหน้านี้ออกมาจากรถนายฟังฉันให้ดีนะมาร์ตี้เธอจะต้องเข้าไปที่ร้านคาเฟ่ 80 รอผู้ชายที่มีชื่อว่ากิฟกิฟจะเข้ามาถามเธอถึงเรื่องคืนนี้ ฉันต้องการจะให้เธอตอบกิฟไปว่าไม่ คือในวันนี้เนี่ยลูกชายของมาร์ตี้ที่มีชื่อว่ามาร์ตินจะถูกตำรวจจับครับข้อหาลักขโมยทรัพย์สินของผู้อื่นโดยเจตนา เพราะว่าไอ้กิฟกับพรรคพวกในคืนวันนี้เนี่ยพวกเขาจะพากันออกไปปล้น แต่มันก็ช่างโชคร้ายที่มาร์ตินลูกชายของมาร์ตี้นั้นถูกตำรวจจับก่อนที่กิฟและพรรคพวกจะสามารถหนีรอดการจับกุมไปได้นั่นเอง ซึ่งการที่มาร์ตินลูกชายของมาร์ตี้ถูกจับนั้น มันก็ได้ส่งผลทำให้ครอบครัวแม็กไฟนั้นหายนะอีกด้วย ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องหยุดไอ้เรื่องนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้ครอบครัวของเธอเนี่ยต้องหายนะยังไงล่ะมาร์ตี้ และพอด็อกเตอร์ออกไปขวางลูกชายของมาร์ตี้เอาไว้ มาร์ตี้ของเราเนี่ยเขาก็ปลอมตัวเป็นมาร์ตินแม็กฟรายในทันทีครับ และถึงแม้ว่ากาลเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานแค่ไหน ไอ้บีฟคนนี้เนี่ยเขาก็ยังคงมีนิสัยชอบกลั่นแกล้งคนอื่นอยู่เหมือนเดิมครับ คือไอ้บีฟเนี่ยมันเข้าใจว่ามาร์ตี้คือมาร์ตินครับ ซึ่งบีฟคนนี้เนี่ยเขาก็มีปมฝังใจกับตระกูลแม็กไฟมาโดยตลอดเลยนะ ก็ตั้งแต่สมัยที่พ่อจอร์จฟาดปากไอ้บีฟเพื่อช่วยคุณแม่ลอเรนเอาไว้เลยนู่นแหละ และพอไอ้กีฟหลานชายของไอ้บีฟมาถึงที่ร้าน ไอ้กีฟเนี่ยมันก็ได้ลากคุณปู่ของมันไปขัดรถให้กับมันในทันทีเลย โอ้ไอ้หลานชั่ว จากนั้นไม่นานมาร์ตี้จูเนียร์เนี่ยเขาก็ดันโผล่เข้ามาครับ เฮ้ยแม่งนี่มาได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยไอ้แม็กไฟฉันบอกให้แกรออยู่ในร้านยังไงเหรอวะ และหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่ามาร์ตินลูกชายของมาร์ตี้เนี่ยเขาก็อ่อนแอเหมือนกับปู่จอร์จไม่มีผิดเลยครับ โดนไอ้กีฟและพรรคพวกเนี่ยกลั่นแกล้งซะเสียชื่อวงตระกูลไปหมดเลย อยู่ตรงนี้แล้วก็หุบปากซะไอ้ลูกสิเด้อแล้วมาร์ตี้เนี่ยเขาก็ได้สวมรอยเป็นมาร์ตินปฏิเสธกีฟและพรรคพวกไปครับว่าในคืนวันนี้เนี่ยตนจะไม่ไปไหนกับกีฟทั้งสิ้น ซึ่งมันก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็น่าจะจบลงแล้วใช่ไหมแต่พอไอ้กีฟบอกว่ามาร์ตี้ขี้ขลาดเท่านั้นแหละครับ มาร์ตี้แม็กฟรายเนี่ยเขาก็มีเรื่องกับไอ้กีฟและพรรคพวกเข้าจนได้ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าไอ้กิฟกับพรรคพวกคิกาโลโทเนี่ยพวกมันก็พยายามจะไล่ตามไปจัดการกับมาร์ตี้แต่แล้วในที่สุดมาร์ตี้เขาก็สามารถทำให้แก๊งคิกาโลโทพวกนี้โดนตำรวจจับติดคุกไปจนได้คุณดูนี่สิด็อกมันกำลังเปลี่ยนไปแล้วอนาคตได้เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วด็อกดรเอมเมดเนี่ยก็แบบใช่แล้วมาร์ตี้เพราะเกิดศึก hoverboard ขึ้นน่ะสิกิฟโดนจับติดคุกการปล้นในคืนวันนี้มันจึงไม่เกิดขึ้นพวกเราทำสำเร็จมาร์ตี้พวกเราทำสำเร็จแล้วและก่อนที่ด็อกจะไปรับเจนนิเฟอร์และพามาร์ตี้กลับไปยังปัจจุบันดรเอมเมดเนี่ยแกก็ดันมาเห็นหนังสือโพยสถิติผลการแข่งขันกีฬาเข้าครับคือก่อนหน้าที่ด็อกเตอร์แกจะมารับมาร์ตี้เนี่ยมาร์ตี้เขาได้แอบไปซื้อหนังสือเล่มนี้มาครับก็เพื่อหวังจะรวยทางลัดนะเพราะว่าในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันก็บอกผลแพ้ชนะของเกมกีฬาเอาไว้ทั้งหมดเลยคือบอกหมดตั้งแต่ปี 1950 จนไปถึงปี 2000 นะครับซึ่งดรเอมเมเนี่ยแกก็ไม่เห็นด้วยอย่างแรงเลยนะที่มาร์ตี้เนี่ยจะใช้หนังสือเล่มนี้ฉวยโอกาสกะจะรวยทางลัดและแล้วด็อกเตอร์กับมาร์ตี้เนี่ยพวกเขาทั้งสองคนก็งานเข้าจนได้ครับเพราะว่าทางตำรวจเนี่ยก็กำลังจะนำตัวของเจนนิเฟอร์กลับไปส่งที่บ้านซึ่งเจนนิเฟอร์ในปี 2015 เนี่ยเธอก็มีอายุได้ 47 ปีแล้วนะครับแต่ด้วยความที่ตำรวจนั้นคิดว่าเจนนิเฟอร์เธอจะต้องไปดึงหน้ามาแน่ๆเจนนิเฟอร์ในตอนนี้เนี่ยเธอก็เลยไม่โดนตำรวจคิดสงสัยเลยนั่นเองตำรวจจะพาเจนนิเฟอร์ไปส่งที่บ้านเราจะต้องตามไปช่วยเจนนิเฟอร์ก่อนที่เธอจะได้พบกับตัวเธออีกคนในอนาคตและพอพวกเราช่วยเจนนิเฟอร์ออกมาได้แล้วฉันจะพาพวกเราย้อนเวลากลับบ้านไปยังปัจจุบันกันซึ่งการที่ด็อกเตอร์พูดทุกอย่างออกมาและทิ้งหนังสือเล่มนี้เอาไว้ที่ถังขยะนั้นไอ้บีฟที่มันแอบฟังอยู่ตลอดเนี่ยมันก็รู้เรื่องราวเข้าจนได้ซึ่งก็ยังถือว่าเป็นโชคดีของเจนนิเฟอร์อยู่นะครับที่ทุกคนในอนาคตเนี่ยยังไม่ทันได้พบกับเจนนิเฟอร์คนนี้และหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่ามาร์ตี้กับเจนนิเฟอร์เนี่ยพวกเขาก็มีลูกด้วยกันทั้งหมด2คนนะครับเป็นผู้หญิง1คนและก็ผู้ชาย1คนและพอด็อกเตอร์วิ่งเข้าไปช่วยเจนนิเฟอร์และมาร์ตี้ได้เผลอออกไปจากรถไอ้ตาแก่บีฟที่แอบสะกดรอยตามมานั้นไอ้บีฟเนี่ยเขาก็ได้แอบใช้เครื่องย้อนเวลาพาตัวเองกลับไปยังอดีตครับทางด้านมาร์ตี้จากอนาคตในตอนนี้ดูเหมือนว่ามาร์ตี้เนี่ยเขาจะถูกไล่ออกจากงานแล้วนะครับเพราะด้วยความที่มาร์ตี้นั้นเป็นคนใจร้อนแถมยังเป็นคนที่ไม่ยอมคนมันจึงทำให้มาร์ตี้เนี่ยโดนเพื่อนร่วมงานหลอกให้กระทำความผิดในบริษัทของตนนั่นเองและพอเจนนิเฟอร์เธอได้พบกับตัวเองในอีก30 ปีข้างหน้าเข้าเจนนิเฟอร์2เจนนิเฟอร์เนี่ยก็ถึงกับสลบหมดสติลงไปเลยแหละครับและถึงแม้ว่าด็อกเตอร์จะสามารถช่วยเจนนิเฟอร์ออกมาจากบ้านได้แล้วในเวลานี้มันก็ไม่ทันอยู่ดีครับเพราะว่าไอ้บีฟในตอนนี้เนี่ยมันก็ได้ย้อนเวลากลับไปมอบหนังสือเล่มนั้นให้กับบีฟในวัยหนุ่มได้แล้วนั่นเองและพอด็อกเตอร์พาทุกคนกลับไปยังปัจจุบันได้หลังจากที่ด็อกเตอร์กับมาร์ตี้ส่งเจนนิเฟอร์ถึงบ้านได้อย่างปลอดภัยสิ่งแวดล้อมทุกอย่างในปี 1985 นั้นมันก็ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับจากหมู่บ้านของมาร์ตี้ที่เคยน่าอยู่เนี่ยในตอนนี้มันกลับกลายเป็นหมู่บ้านขี้กะโลโทไปซะแล้วและบ้านของมาร์ตี้หลังเดิมที่เคยอยู่อาศัยในตอนนั้นในตอนนี้มันกลับไม่ใช่ล่ะครับในตอนนี้บ้านของมาร์ตี้เนี่ยกลับกลายเป็นบ้านของใครไปแล้วก็ไม่รู้ซึ่งดูๆไปแล้วก็ไม่น่าจะใช่ตระกูลแม็กฟรายเลยสักคนซึ่งผมต้องขอบอกเลยนะครับว่าสิ่งแวดล้อมในปีนี้มันก็เป็นอะไรที่เลวร้ายเอามากๆและพอมาร์ตี้เดินเข้ามายังตัวเมืองในฮิลวาเล่หนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่า สาเหตุที่สิ่งแวดล้อมทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนั้น มันก็เป็นเพราะว่าไอ้บีฟในวัยแก่ได้ให้หนังสือเล่มนั้นกับไอ้บีฟในวัยหนุ่มนั่นเองครับไอ้บีฟในตอนนี้เนี่ยมันได้กลายเป็นคนที่มีอิทธิพลในฮิวาเล่ไปซะแล้ว และก็ยังไม่พอนะครับไอ้บีฟในตอนนี้เนี่ยมันก็ยังมีคาสิโนเป็นของตัวเองอีกด้วย คือแบบรวยมากๆถึงขั้นติด top 10 ในโลกเลยล่ะครับซึ่งหลังจากที่บีฟชนะเดิมพันทุกครั้งจนได้กลายเป็นมหาเศรษฐีไอ้บีฟคนนี้เนี่ยเขาก็ได้ใช้อำนาจทั้งหมดที่มีเปลี่ยนเรื่องของการพนันให้กลายเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมาย และในปี 1973 บีฟเนี่ยเขาก็ได้บีบบังคับให้ลอเรนนั้นมาแต่งงานกับตนครับหลังจากที่จอร์จแม็กฟรายได้ตายจากโลกใบนี้ไปแล้วแกจะต้องขึ้นไปข้างบนกับพวกเรานะไอ้หนู และพอมาร์ตี้ฟื้นตื่นขึ้นคุณแม่ลอเรนของมาร์ตี้ในตอนนี้เนี่ยเธอก็เปลี่ยนไปเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ มาร์ตี้เนี่ยเขาก็แบบแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยล่ะครับว่าแม่ของตนจะเปลี่ยนไปได้มากมายขนาดนี้โอ้โหคุณแม่ดูโตขึ้นเยอะเลยนะครับบีฟพอมาเห็นมาร์ตี้อยู่ที่นี่เนี่ยเขาก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากครับเพราะว่าไอ้บีฟคนนี้เนี่ยเขาก็เป็นคนทำลายครอบครัวแม็กไฟลงไปนั่นเองเพื่อจะได้ครอบครองลอเรนแล้วไอ้บีฟคนนี้เขาทำได้ทุกอย่างครับซึ่งลอเรนในตอนนี้เนี่ยเธอก็ไม่สามารถทำอะไรหรือช่วยอะไรลูกๆของเธอได้เลยครับเพราะว่าไอ้บีฟในตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นคนควบคุมทุกอย่างเอาไว้ในมือหมดเลยนั่นเองอารมณ์ประมาณว่าถ้าจะบีบก็ตายจะคายก็รอดอะไรประมาณนี้และหลังจากที่ไอ้บีฟและพรรคพวกออกไปทันทีที่มาร์ตี้รู้ว่าพ่อของตนได้ตายลงไปแล้วมาร์ตี้ที่ยังไม่อยากจะเชื่อเนี่ยเขาก็ได้ตามไปพิสูจน์ความจริงครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าทันทีที่มาร์ตี้ได้เห็นหลุมศพของพ่อจอร์จแม็กฟรายเข้ามาร์ตี้ของเราเนี่ยเขาก็แทบไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าพ่อของตนจะจากตนไปรวดเร็วแบบนี้ฉันเองก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันละมาร์ตี้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคือความจริงแล้วหลังจากนั้นพอด็อกเตอร์กับมาร์ตี้รู้ว่าบีฟแก่ในอนาคตแอบใช้เครื่องย้อนเวลาไปเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ในอดีตพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยต่างก็พากันถึงบางอ้อกันจนได้ตอนที่เราอยู่ในอนาคตเนี่ยบีฟได้หนังสือกีฬามาฉันคิดว่าเขาน่าจะขโมยรถของเราในตอนที่เราไปช่วยเจนนิเฟอร์เราจะต้องรู้ให้ได้ว่าบีฟเอาหนังสือกีฬาไปให้กับตัวของเขาในปีไหนกันแน่พวกเราจะต้องไปเอาหนังสือกีฬาเล่มนั้นกลับคืนมานะมาร์ตี้และหลังจากนั้นมาร์ตี้เนี่ยเขาก็ทำทีเป็นใจดีสู้เสือบุกเข้าไปถามบีฟแบบซึ่งซึ่งหน้าเลยนะครับว่าบีฟเนี่ยได้หนังสือผลการแข่งขันเล่มนั้นมาได้ยังไงกันบีฟที่กลัวว่าความลับจะถูกเปิดเผยเนี่ยบีฟเขาก็ได้บอกกับมาร์ตี้ไปนะครับว่าตนได้หนังสือกีฬามาในวันที่2พฤศจิกายนในปี 1955 ซึ่งในวันนั้นเนี่ยมันก็ตรงกับวันที่ฟ้าผ่าลงมาใส่หอนาฬิกานะครับในตอนนั้นฉันกำลังทำธุระแล้วอยู่ๆมันก็มีตาแก่คนนึงถือไม้เท้าเดินเข้ามาหาฉันเขามอบหนังสือเล่มนี้ให้กับฉันและบอกกับฉันว่าถ้าแกรับมันเอาไว้มันจะทำให้แกได้ร่ำรวยและพอไอ้บีฟเก็บหนังสือกลับคืนไปไอ้บีฟคนนี้เนี่ยเขาก็ได้พูดต่อขึ้นมานะว่าก่อนที่ตาแก่คนนั้นแกจะหายตัวไปน่ะตาแก่คนนั้นเขาได้บอกกับฉันว่าวันหนึ่งจะมีนักวิทยาศาสตร์ตาโตๆกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งจะมาถามหาหนังสือเล่มนี้และถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วล่ะก็เขาบอกให้ฉันฆ่าพวกมันทิ้งไปซะมาร์ตี้พอได้ยินเช่นนั้นเนี่ยก็แบบสักเสือเผ่นนะสิครับและพอไอ้บีฟไล่ตามมาร์ตี้จนมาถึงชั้นบนสุดของตัวตึกหนังในตอนนี้ก็ได้เฉลยให้รู้ว่า ไอคนที่มันฆ่าพ่อจอร์จแม็กฟรายคนนั้นเนี่ยแท้ที่จริงแล้วมันก็คือไอ้บีฟคนนี้นี่แหละครับแต่ว่าไอ้บีฟเนี่ยเขาก็ยังไม่ทันได้ฆ่ามาร์ตี้ทิ้งหรอกนะเพราะว่าด็อกเตอร์เนี่ยเขาก็ได้เข้ามาช่วยมาร์ตี้เอาไว้ได้ซะก่อนผมรู้แล้วด็อกว่าบีฟได้หนังสือไปในวันไหนพวกเราจะต้องกระโดดข้ามไปในปี 1955 และพอด็อกกับมาร์ตี้กระโดดข้ามมาในวันเสาร์ที่ 12 ในปี 1955 ด็อกเตอร์เนี่ยเขาก็ได้อธิบายแผนการกับมาร์ตี้ไปนะครับฉันอยากจะให้เธอเข้าไปในตัวเมืองสะกดรอยตามบีฟในวัยหนุ่มเอาไว้เพราะในวันนี้ช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งตาแก่บีฟจะยื่นหนังสือกีฬาให้กับเจ้าหนุ่มบีฟเธอห้ามเข้าไปขัดขวางเป็นเด็ดขาดเธอจะต้องทำให้ตาแก่บีฟนั้นเชื่อว่าเขานั้นทำสำเร็จและพอตาแก่บีฟเดินทางกลับไปแล้วเธอจะต้องรีบไปชิงหนังสือจากบีฟในวัยหนุ่มกลับคืนมาให้ได้ซึ่งด็อกเตอร์เนี่ยแกก็กำชับกับมาร์ตี้เป็นอย่างมากเลยนะครับว่าให้มาร์ตี้นะระวังตัวเองอีกคนจากอนาคตเอาไว้ในปีนี้เนี่ยเธออย่าลืมนะว่าเธอมี2คนนะมาร์ตี้ฉันจะอยู่ซ่อมเครื่องย้อนเวลาอยู่ที่นี่เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีใครแอบมาขโมยมันไปอีกครั้งและในขณะที่มาร์ตี้แอบสะกดรอยตามไอ้บีฟอยู่ไม่ห่างมาร์ตี้เนี่ยเขาก็ได้ใช้จังหวะที่บีฟเผลอแอบกระโดดขึ้นไปบนรถของไอ้บีฟครับคือในภาคแรกหลังจากที่รถคันนี้กระแทกโดนปุ๋ยขี้วัวเนี่ยบีฟเขาก็นำรถคันนี้มาล้างทำความสะอาดนะครับซึ่งเพื่อนๆคงยังจำกันได้ใช่ไหมในตอนที่มาร์ตี้เล่นงานบีฟและพรรคพวกในตอนนั้นและพอบีฟเห็นหวานใจอย่างลอเรนเข้าเท่านั้นแหละครับไอ้บีฟคนนี้เนี่ยเขาก็ได้เข้าไปตอแยลอเรนในทันทีเลยแต่ถึงแม้ว่าบีฟจะเอ่ยชวนหรือพูดดีกับลอเรนมากแค่ไหนลอเรนคนนี้เนี่ยเธอก็ไม่ยอมตกลงไปงานเต้นรำกับบีฟคนนี้อยู่ดีแหมแกนี่ป้อสาวไม่เลิกเลยนะไอหัวขี้เลื่อยไอ้บีฟหนุ่มเนี่ยเขาก็แบบนี่แกเป็นใครวะเนี่ยหน้าคุ้นๆและพอบีฟแกพาบีฟหนุ่มกลับมาที่บ้านไอ้บีฟแกเนี่ยเขาก็ได้บอกกับบีฟหนุ่มไปนะครับว่าเราสองคนเนี่ยเป็นญาติห่างๆกันที่ฉันมาหาแกในวันนี้เนี่ยเพราะฉันมีของขวัญอยากจะมามอบให้กับแกซึ่งไอ้ของขวัญที่บีฟแกพูดถึงนั้นมันก็คือหนังสือกีฬาเล่มนี้นี่แหละครับและก่อนที่บีฟแกจะข้ามเวลากลับไปไอ้บีฟแกเนี่ยมันก็ย้ำกับบีฟหนุ่มเป็นอย่างมากเลยนะครับว่าถ้ามีนักวิทยาศาสตร์กับเด็กผู้ชายมาตามหาหนังสือเล่มนี้แล้วล่ะก็ตนต้องการจะให้บีฟหนุ่มเนี่ยทำการฆ่าพวกมันทิ้งไปซะซึ่งมาร์ตี้ในตอนนี้เนี่ยเขาก็งานเข้าจนได้ครับเพราะว่ามาร์ตี้ในตอนนี้เนี่ยเขาก็โดนขังเอาไว้ในโรงจอดรถซะอย่างนั้นและพอตกค่ำพอไอ้บีฟมาเอารถยนต์คู่ใจขับออกไปที่งานเต้นรำมาร์ตี้ที่ยังแอบอยู่ในรถเนี่ยเขาก็ได้วอไปบอกกับด็อกเตอร์ครับว่าตนกับบีฟในตอนนี้เนี่ยกำลังมุ่งหน้าไปที่งานเต้นรำกันแล้วด็อกเตอร์เนี่ยเขาก็แบบนายจะต้องระวังตัวให้มากนะมาร์ตี้จงจำเอาไว้ว่าอย่าได้ไปเจอกับตัวเธออีกคนเป็นเด็ดขาดมาร์ตี้เนี่ยเขาก็แบบคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะด็อกตอนนี้เนี่ยหนังสืออยู่ในรถพอไปถึงที่โรงเรียนแล้วเนี่ยผมจะรีบแย่งมันกลับคืนมาเองและพอไอ้บีฟพามาร์ตี้มาถึงที่งานเต้นรำไอ้บีฟเนี่ยมันก็ไม่ยอมห่างจากหนังสือกีฬาเล่มนี้เลยครับบีฟเนี่ยเขาได้เข้าไปเตรียมการกับพวกแก๊งขี้กะโลโทบอกในคืนวันนี้เนี่ยเราจะต้องจัดการกับไอ้แคลวินคลายให้ได้และหลังจากที่ไอ้บีฟใช้ให้ลูกน้องไปตามหาตัวของมาร์ตี้ในตอนนั้นอยู่ๆคุณครูฝ่ายปกครองเนี่ยแกก็ได้เข้ามายึดหนังสือกีฬาไปจากบีฟเฉยเลยครับซึ่งก็แน่นอนครับว่ามาร์ตี้ของพวกเราเนี่ยเขาก็ไม่ยอมรอช้าอยู่แล้วมาร์ตี้แม็กฟรายเนี่ยเขาได้ตามไปชิงหนังสือกีฬาจากอาจารย์ฝ่ายปกครองในทันทีเลยแต่แล้วโชคเนี่ยมันก็ไม่เข้าข้างมาร์ตี้เลยครับเพราะว่าไอ้หนังสือกีฬาเล่มนี้เนี่ยมันก็ดันกลายเป็นหนังสือโอหลั่นล้าไปซะอย่างนั้น อ้าวชิบหายแล้วสิมึง แย่แล้วด็อกผมทำแผนการพังแล้ว ตอนนี้เนี่ยหนังสือยังอยู่กับบีฟและบีฟในตอนนี้เนี่ยก็ไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ และพอมาร์ตี้ได้ยินและได้เห็นเหตุการณ์ที่มันเพิ่งจะเกิดขึ้น มาร์ตี้ของพวกเราเนี่ยเขาก็มีโอกาสขึ้นมาจนได้ ด็อกผมจะต้องขอวางก่อนแล้วนะ ตอนนี้พ่อของผมเนี่ยแกกำลังจะคว่ำบีฟผมจะต้องใช้โอกาสเดียวตรงนี้ชิงหนังสือกลับคืนมาให้ได้ และหลังจากที่พ่อจอร์ดอัดไอ้บีฟจนสลบลงไปแล้ว มาร์ตี้เนี่ยเขาก็ได้ใช้โอกาสเดียวตรงนี้ฉกหนังสือจากไอ้บีฟกลับคืนมาครับผมได้หนังสือมาแล้วด็อกแล้วต่อไปยังไงต่ออะด็อกเตอร์นี่ก็แบบงั้นเดี๋ยวอีกสักครู่เราไปเจอกันที่หลังคาของโรงยิมนะ แต่แล้วมาร์ตี้เนี่ยเขาก็งานเข้าจนได้ครับเพราะว่ามาร์ตี้เนี่ยเขาก็ดันมาเจอกับพวกแก๊งขี้กะโลโทเข้าซะอย่างนั้น และพอมาร์ตี้วิ่งหนีแก๊งขี้กะโลโทเข้าไปในงานเต้นรำพอพวกแก๊งขี้กะโลโทวิ่งตามเข้ามาและเห็นมาร์ตี้อีกคนเข้า แก๊งขี้กะโลโทเนี่ยก็ได้วิ่งขึ้นไปรอที่ข้างเวทีหวังจะรอจัดการกับมาร์ตี้อีกคนในทันทีเลย ทางด้านด็อกเตอร์ที่กำลังจะเดินทางเข้าไปรับมาร์ตี้นั้นด็อกเตอร์ของเราเนี่ยแกก็ดันซุ่มซ่ามขับเครื่องย้อนเวลาไปเกี่ยวกับป้ายโฆษณาขายบ้านซะอย่างนั้นด็อกเตอร์เราแย่แล้ว ลูกน้องของบีฟตามผมมาที่โรงยิมและตอนนี้พวกมันก็กำลังจะอัดผมอีกคนหนึ่งแล้วด็อกเตอร์นี่ก็แบบนายจะให้มันเกิดขึ้นไม่ได้นะมาร์ตี้เพราะถ้าตัวเธออีกคนกลับไปยังอนาคตไม่ได้แล้วล่ะก็ พวกเราจะต้องเจอกับปัญหาเวลาที่ขัดแย้งเธอจะต้องหยุดลูกน้องของบีฟเอาไว้ให้ได้นะมาร์ตี้แล้วมาร์ตี้เนี่ยเขาก็ได้ปีนขึ้นไปข้างบนเวที และก็สามารถจัดการกับลูกน้องของบีฟลงได้สำเร็จครับและในระหว่างที่มาร์ตี้แอบมองดูตัวเองอีกคนที่กำลังบอกลาลอเรนอยู่ๆไอ้บีฟเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาท้าต่อสู้กับมาร์ตี้แม็กฟรายครับแต่ว่าพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ยังไม่ทันได้ต่อสู้กันหรอกนะครับไอ้มาร์ตี้แม็กฟรายอีกคนเนี่ยมันก็ดันเปิดประตูออกมาซะอย่างนั้นอ้าวชิบหายอีกแล้วสิมึงและพอไอ้บีฟชิงหนังสือกีฬากลับคืนจากมาร์ตี้ได้มาร์ตี้ของเราเนี่ยเขาก็งานเข้าอีกครั้งครับโอ้แย่แล้วด็อกคุณจะต้องช่วยผมนะตอนนี้เนี่ยบีฟได้หนังสือกีฬากลับคืนไปแล้วด็อกเตอร์ที่โมโหเป็นอย่างมากเนี่ยก็แบบโอ้บักฉีกเลยนะ และพอด็อกเตอร์เหาะเครื่องย้อนเวลาตามมาหาไอ้บีฟมาร์ตี้ของเราเนี่ยเขาก็ได้เริ่มแผนการชิงหนังสือกีฬากลับคืนมาในทันทีเลย แต่ว่าการที่มาร์ตี้จะชิงหนังสือกีฬากลับคืนมาจากบีฟได้นั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะครับ เพราะว่าบีฟเองเนี่ยเขาก็ไม่ยอมให้มาร์ตี้ชิงหนังสือกีฬาเล่มนี้ไปจากตนง่ายๆอยู่แล้ว แต่แล้วในที่สุดมาร์ตี้นั้นมาร์ตี้เนี่ยเขาก็สามารถชิงหนังสือกีฬาเล่มนี้กลับคืนมาจากไอ้บีฟคนนี้ได้สำเร็จครับ และก็ยังไม่พอนะครับมาร์ตี้เนี่ยเขายังทำให้บีฟขับรถไปชนกับรถขนปุ๋ยเข้าเต็มๆอีกด้วย ภาคแรกเนี่ยชนปุ๋ยขี้วัวใช่ไหมภาค 2 มาเนี่ยก็ยังมาชนปุ๋ย นี่ภาค 3 มึงจะชนอะไรวะเนี่ย และหลังจากที่ด็อกเตอร์ช่วยมาร์ตี้จากไอ้บีฟได้สำเร็จแล้วด็อกเตอร์เนี่ยเขาก็ได้บอกให้มาร์ตี้ทำลายหนังสือเล่มนี้ทิ้งไปครับ และหลังจากที่มาร์ตี้เผาทำลายหนังสือกีฬาเล่มนี้ทิ้งไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างในอนาคตก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะ พวกเราทำได้แล้วด็อก อนาคตของพวกเราเนี่ยมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว แต่ว่าด็อกเตอร์เนี่ยเขาก็ยังไม่ทันได้ลงมารับมาร์ตี้เลยนะครับ อยู่ๆด็อกเตอร์เอมเมดเนี่ยเขาก็ดันมาโดนฟ้าผ่า หายตัวออกไปจากปัจจุบันตรงนี้ซะอย่างนั้น มาร์ตี้ของพวกเราเนี่ยเขาก็แบบอ้าวชิบหายแล้วล่ะสิ นี่ด็อกเตอร์กูหายไปไหนแล้ววะเนี่ย แล้วอยู่ๆมันก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินทางมาหามาร์ตี้ครับ ผู้ชายคนนี้เนี่ยได้มอบจดหมายให้กับมาร์ตี้พร้อมกับบอกกับมาร์ตี้ไปว่า ทางเราเก็บจดหมายฉบับนี้เอาไว้ได้ 70 ปีแล้ว จดหมายฉบับนี้จ่าหน้าซองถึงมาร์ตี้ซึ่งก็คือคุณ และคุณก็จะต้องอยู่ที่นี่ในเวลานี้วันที่ 12 พฤศจิกายนในปี 1955 และหนังในตอนนี้ก็ได้เฉลยให้รู้ว่าดรเอมเมตบราวน์ในตอนนี้เนี่ยแกก็ถูกฟ้าผ่าส่งไปยังปี 1885 นะครับด็อกเตอร์ได้เขียนในจดหมายเอาไว้ว่าตนได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขดีในปี 1885 และพอมาร์ตี้ได้อ่านจดหมายฉบับนี้แล้วมาร์ตี้เนี่ยเขาก็รู้ในทันทีเลยนะครับว่าดรเอมเมตบราวน์คนนั้นเนี่ยยังมีชีวิตติดอยู่ในปี 1885 คือที่ด็อกเตอร์แกต้องใช้วิธีการส่งจดหมายเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าด็อกเตอร์แกไม่สามารถหาอะไหล่มาซ่อมเครื่องย้อนเวลาได้นะครับมันก็เลยทำให้ด็อกเตอร์เนี่ยติดอยู่ในปี 1885 นั่นเองซึ่งมาร์ตี้เนี่ยเขาก็รู้ดีนะครับว่าใครจะสามารถช่วยตนกลับไปยังปัจจุบันได้และหลังจากที่ด็อกเตอร์ในปี 1955 ส่งมาร์ตี้แม็กฟลายอีกคนกลับไปยังปัจจุบันได้แล้วมาร์ตี้ตัวหลักของพวกเราเนี่ยเขาก็ได้วิ่งเข้ามาหาด็อกเตอร์ครับคุณจะต้องช่วยผมนะด็อกเตอร์เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยเกิดเรื่องขึ้นกับคุณแล้วด็อกเตอร์เนี่ยก็แบบถึงกับสติแตกไปเลยล่ะครับนี่ฉันส่งเธอไปยังอนาคตของเธอแล้วนี่เธอกลับมาทำไมกันมาร์ตี้เนี่ยเขาก็แบบผมกลับมาแล้วด็อกเตอร์พอดีผมกลับมาจากอนาคตและพอด็อกเตอร์เอมเมตบราวน์ได้ฟังเช่นนั้นด็อกเตอร์เอมเมตบราวน์ของพวกเราเนี่ยเขาก็ได้สลบลงไปครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่อง Back to the Future ภาค 2 ถ้าเพื่อนๆอยากจะฟังผมเล่าภาค 3 ต่อเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้องเศกทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้น้องเศกก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ